ช่วงนี้นะครับเรื่องทางวัฒนธรรมหรือตอนนี้เราเริ่มคุ้นชินกันแล้วนะซอฟต์พาวเวอร์
อืม
นะของไทยนี่ มีหลายสิ่งหลายเรื่องนี่พัฒนาไปไกลแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติ ล่าสุดเนี่ยนะครับใครจะไปคิดนะคุณนันทิยาเมื่อก่อนพอฝรั่งมาเนี่ยโอเคผัดไทยผัดไทย
ใช่ต้องกินผัดไทยค่ะ
โด่งดังใช่ไหม ล่าสุดเนี่ยไม่ใช่แค่ผัดไทยมีผัดซีอิ๊วด้วย
เป็นอะไรคะ ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊ว
โอ้
กำลังเป็นที่ได้รับความนิยมกราฟกำลังขึ้นเลยในอเมริกา
โอ้
นี่ไม่ได้เขาไม่ได้พูดเองครับเขาถึงขนาดนี้เป็นข้อมูลของบริษัทวิจัยตลาดในสหรัฐเลยนะคุณนันทิยา
อ่า
เขาไปทำการวิจัยพบว่า ผัดซีอิ๊วของไทยเนี่ยกำลังได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในสหรัฐอเมริกา
โอ้โห
อ๋อ นะครับ
เพราะว่า มันมีรสชาติที่ทานง่ายนะ
ห้า
แล้วก็มันหอม มันหอมซีอิ๊วและหอมกลิ่นกระทะ
ครับ
ด้วยนะคะแล้วมันก็ทานง่ายแล้วก็มันมีมันเลือกได้ไงคุณจะใส่เนื้อสัตว์อะไรลงไปใช่ไหม
ใส่หมูใส่ไก่ไม่กินหมูก็ใส่ไก่ใส่เนื้อใส่กุ้งซีฟู้ดอะไรก็ว่าไป
ใส่ซีฟู้ด หรือแม้แต่ไม่ต้องใส่เนื้อสัตว์
มังสวิรัติ
กินแต่เส้นกับผัดซีอิ๊วเนี่ยก็อร่อยแล้วอ่ะ
พวกมังสวิรัติก็ทานได้ก็ไม่ใส่ไข่
ใช
ใช่ไหม
่ใช่
เนี่ยนะครับอันนี้ข้อมูลนี้นะครับนางสุปรารถนากมลเวชผู้อำนวยการส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณนครชิคาโกสหรัฐอเมริกาบอกว่า บริษัทด้านการวิจัยตลาดในสหรัฐทำการวิจัยตลาดผัดซีอิ๊วเมนูเส้นสตรีทฟู้ดของไทยพบว่ากำลังได้ความนิยมและเป็นที่รู้จักมากขึ้นในหมู่ผู้บริโภคชาวอเมริกัน ไม่เพียงแต่จะพบเมนูผัดซีอิ๊วตามร้านอาหารไทยในอเมริกันเท่านั้นแต่ปัจจุบันนี้เริ่มพบเมนูนี้ในร้านอาหารอเมริกันแล้วนะครับหมายถึงว่าร้านที่ไม่ใช่ของคนไทยอ่ะ ร้านฝรั่งทำเองก็เริ่มมีเมนูผัดซีอิ๊วก็แปลว่าอะไรคนมันนิยมอ่ะร้านก็ต้องเพิ่มเมนูนี้ขึ้นมานะครับ
อ๋อ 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 ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่คุณอนิยาบอกกันนะทำง่าย
ค่ะ
แล้วก็เป็นเมนูที่เปลี่ยนแปลงวัตถุดิบได้จะเป็นหมูเป็นไก่เป็นเนื้อเป็น กุ้งหอยปูปลาอะไรได้หมดเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าแม้ว่าผัดซีอิ๊วเนี่ยยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นที่ผู้บริโภคชาวอเมริกันเพิ่งรู้จักและจำกัดวงโดยเฉพาะผู้บริโภคเชื้อสายเอเชีย กลุ่มรับประทานมังสวิรัติแต่ร้านอาหารอเมริกันมีเมนูผัดซีอิ๊วให้บริการแล้ว 1.1% ของร้านอาหารอเมริกันทั้งหมดคือ100 ล้าน 100 ร้านค้า นะมี1ล้านกว่าๆแล้วที่มีเมนูนี้นะครับแล้วก็เพิ่มขึ้น
อืม
17% จากเมื่อ 4 ปีที่แล้ว
อ๋อ
ผู้บริโภคอเมริกัน 17% รู้จักอาหารชนิดนี้แล้ว100 คนเนี่ยนะไป
อ๋อ
กินอาหารเนี่ย100 คนเนี่ย17 คนรู้จักผัดซีอิ๊วแล้ว
สั่งผัดซีอิ๊วกินแล้ว
นะครับ
ไม่ได้สั่งแต่ผัดไทยแล้วนะคะโอ้โหนี่
และ 10% เคยกินแล้ว
อื
นะโอ้นี่นะอีกหน่อยนี่เราก็อาจจะนี่ซีอิ๊วจากเมืองไทย
ม แต่ขออย่างเดียวนะขอให้รสชาติเนี่ย หรือว่าหน้าตาเนี่ยคงความเป็นอาหารไทยไว้หน่อยนะไว้หน่อยนะ
ครับ
<laughs> เพราะว่าหลายอย่างนี้ล่าสุด คุณปรเมศเห็นไหมกะเพราอ่ะ
ครับ
ผัดกะเพราที่ประเทศอะไรนะที่ เดนมาร์กวะที่ไหนนะที่
ฝรั่งนี่แหละมันจำไม่ได้แล้ว
ผัดกะเพราอ่ะแล้วหน้าตามันไม่ใช่ผัดกะเพราอ่ะ
อ่า <laughs>
<laughs> ถึงขนาดสถานทูตต้องบอกว่าเขาขอโทษนะตัวเอง <laughs> ที่ทำให้ผัดกะเพราเนี่ยกลายเป็นแบบนั้นไปเนี่ยนะคือหลายอย่างเนี่ยคืออาหารไทยเนี่ยเป็นอาหารที่เป็นที่กล่าวขวัญจริงๆนะคะในต่างประเทศเนี่ยนะคะแต่ว่า
อ่า ครับ
เรื่องของรสชาติเรื่องของสูตรหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยบางครั้งนะอาจจะไม่ใช่คนไทยเป็นคนทำ
อืม ฮะ
นะคะแต่ว่าพอบอกว่าเป็นอาหารไทยเนี่ยก็จะได้รับความนิยม
อืม
แต่ว่าอันนี้เป็นประเด็นที่จะต้องมีการไปทำงานต่อว่าจะทำยังไงในการที่จะเผยแพร่ความเป็นอาหารไทยที่เป็นอาหารไทยที่อาจจะไม่ต้องถึงกับต้นตำรับอะ
ว่า ครับ
แต่อย่าให้มันผิดเพี้ยน
คงสาระสำคัญเอาไว้หน่อย
<laughs> อย่าให้มันผิดเพี้ยนมากจนเกินไป
<laughs> นะ อย่าว่าแต่เมืองนอกเลยคุณัญญาเมืองไทยเนี่ย นะหลายร้านก็เริ่มแบบเขาอาจจะพัฒนาเป็นเขาเรียกอะไรฟิวชั่นเนี่ย
ฟิวชั่น
ผมไปเคยเจอผัดกะเพราใส่มะเขือเทศเนี่ยผมก็อะไรเนี่ย <laughs> นะ
<laughs> ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ